จังไหนครับปู่
เขาถือหกแสนฝากไว้ปูหกหมื่น
โอ้เอ๊ะ
ใบมันอยู่ดีถ้าผู้ชายเกี่ยวกันมันจะมันคิดว่าใจ
ครับคือเขาถูกหกแสนเขาส่งมาทำบุญกับปู่หกหมื่น
เขามีเขามี
ค่ะปู
จ้า
ครับ
ค่ะ
ครับสุดครับ
เจริญพร มันเป็นเลขล็อก
เลขสูตร
เป็นเลขล็อก
อืม
เอ้าล็อกบ่ค่ะปู
มัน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 ถึงเวลาออกแล้วนี่เมื่อกี้มันบอกกันมันเก้าหนึ่ง
ขังมันไว้โดน
มันถึงเวลาออก
มาถึงเวลาออก
ขังมันไว้โดนพี่น้องเพิ่นเรียกว่า
เอ๊ะ
ค่ะปูปูอันโอปอ
เห็นบอกว่าซื้อเก้าหนึ่งหลายๆเก้าศูนย์บอก
โอปอจับมา ปูปูอันเดียวหนูค่ะเอออ่ะเจ้า
ไหนไหนปู่ขอดูหน่อยครับปู่อ่าเดี๋ยวผมจดก่อนเนาะ
ปูฝันบ่ค่ะ
วันนี้ฝันดีอยู่นี่
ฝันว่าจังไดค่ะปู
ฝันว่าคนเอาน้ำมาให้หลายหลายน้ำ
น้ำสิบ่เป็นหนึ่งบ่ค่ะ
บ่บ่
ผู้ไหน
อืม
มันคนคนคนเอาน้ำมาให้บ่ปูมันน้ำมาถวายบ่ปูเรื่องไหน
อืม
ฝันว่าเขาเอาน้ำมาถวายบ่ค่ะปูเพิ่นเอามาถวายจักแพ็คค่ะ
นั่น เรียกกันมาก่อนเห็นว่า
งวดงวดก้อนเข่าบ่ปู
ครับ
คือตามนี้แหละ เรามาวุ่นวายแล้ว เลขสามตัวนักๆจังไร
ค่ะ
เลขนี้เป็นเลขความฝันเหรอครับปู่เป็นนิมิตฝันเหรอครับ
เขาบอกว่าเงินเฮียเจ้าให้ขึ้นเด้อเขาว่า ผู้ว่าปูเงินเฮียอยู่นี่ปูเจ้าให้ขึ้นอยู่แล้ว ให้ขึ้นจะไปเอาแต่ไหนไม่จะขึ้นตัวจะขึ้น
อืม
เอาเงินเฮียสิเอาให้ขึ้น
อ่า
เอาแสดงว่าอันสิเป็นสิให้ถือกงวดนี้เอิ้นว่า <laughs> คือสิเสียไปสิได้ขึ้นเบิดเนาะปูงวดนี้
ผู้ผู้ว่า
งวดวันที่หนึ่งกันยาเนาะปู
นี่คาลอตเตอรี่คาลอตเตอรี่ซื้อแบบนี้
อืม
ซื้อห้าห้าศูนย์ เราก็เจ็ดสี่หนึ่ง
ครับ
เห็นที่ลอตเตอรี่ต้องซื้อแบบนี้
เป็นเลขล็อกเหรอครับปู่
อืม
ไม่ ลอตเตอรี่มันเป็นรอบไง
ครับ
มันออกมาครบรอบครบรอบอะจุดที่หลักมันเนี่ย
อืม
นี่ เจ้าหนึ่งเขาจะซื้อทำนี่ เขาจะซื้อหกสิบบาทหกสิบบาทหกสิบบาทเราก็มาคูณยี่สิบกันเอาไว้ไง
อืม
อ่า
ก็มาคูณซื้ออะไรบ่คูณมันขาดทุน
ครับผม
ครับ
คูณหน่อยๆไป
อืมกลับพร้อมนะคะกลับ
อืม
ร้อยนึงก็คูณยี่สิบบาทก็พอ
หน่อยๆก็สิขาดทุน
ปูมันบอกกลับไปก่อนนะพี่น้องเด้อ
ค่ะ
พูดกับตกกลับอันเดียวกันแหละครับพี่น้อง ปูนิมิตไปจังไหนแบบ
แล้วก็
นิมิตไปจังไหนครับ
มันฝันมันฝันเลย มันมืออื่นเมื่อมันจะฝันว่า
อ๋อฝันเที่ยวเดียวนั่นล่ะว่าเขาเอาน้ำมาให้
อืม
แม่น
ว่าเจ้าน้ำไม่เลย
เอามาให้อยู่กุฏินี่บ่ค่ะ
ฝัน
อืม
เอากุฏิบ้านเลขที่หยังล่ะค่ะปู่
เจ้า มันได้ทั้งนานเลย
โอ้
ไหน
อยู่เลย
มีบ้านเลขที่
ไปดูดู
นั่นจุป้ายปูน
แล้วค่ะ
ดูป้ายดูดูป้ายดู
เอามีบัตรเลขที่
ได้ละค่ะ
เรียกป้ายปูทั้งนาน
อืม
วัด
เขาเอาน้ำมาให้ปู
ว่าน้ำมาถวายปู
เอาน้ำมาถวาย
เต็มกุดเลยที่ปู
เต็มกุฏิ
เต็มกุดเลยพี่น้อง
บ้านเลขที่กุดเท่าไหร่คะเนี่ย
จังหวะผมมีแบบปูบ้านเลขที่
ครับปู
ไม่มีบ้านเลขที่
ครับไม่ต้องเอาเลขที่แล้วครับปู
อืม เลขปูมี ตัวนี้บ่ค่ะปู
บ่
สี่สามสามนี่บ่ค่ะ นี่สี่สามสามหาเก้าหนึ่ง
เลขที่ทำตามเลขมันฝัน
เลขฝันอืม
เลขปูฝันพี่น้อง
หาเก้าหนึ่งนี่แหละค่ะปู
ซื้อเท่านี้ยังว่าเลข
อ๋อ
เอาเท่านี้แหละเพิ่นว่าพี่น้อง
ซื้อเท่านี้ ซื้อเท่านี้ไม่ต้องไปซื้อใช่อีก
ไม่ต้องไปเอาเท่านี้แล้วล่ะ
อืม
โอ้ปูเพิ่นให้เลขมาแล้ว
แม่น ตัวเลขก็มี
ปูจะเว้าคอยเนาะเพิ่นบ่อั่นเทิงเพิ่นก็บ่คอยหูยินเฮาเว้าแฮง
แม่น
ครับ
เฮาเฮาเว้าเพิ่นก็ได้ยินแหน่บ่ได้ยินแหน่
ค่ะ ค่ะ
ต้องใช้วิจารณญาณในการบอกจังหน่อยพี่น้อง
ครับผม
ค่ะ
ตัวเลขของปูเพิ่นก็สี่สามสาม
เขียนให้โลดมาฮอดเพิ่นเขียนให้โลด
แม่น
อ่า
ช่วงนี้มันเป็นเลขลอตเตอรี่
ครับ
อืมคือคือหลายแต่ปูอั่นรางวัลที่หนึ่งบ่ค่ะหกตัวเลย
ซื้อ ตัวนี้มันเลขของ ป้าชาย ใช่ไหมล่ะป้าชายอายุ เจ็ดสิบเมียเพิ่นเจ็ดที่หนึ่งเนี่ยเห็นบ่มันออก
อืม
เขาซื้อที่ ที่เจ็ดดอกเจ็ดหนึ่งสี่เห็นบ่มันเห็นสิเฮา
ลอตเตอรี่เพิ่นซื้อเพิ่นจดไว้พี่น้องเลขลอตเตอรี่ลอตเตอรี่ปูเพิ่นจดไว้เพิ่นซื้อไว้น่ะนะ
โอ้ ครับผม
ซื้อแล้วลอตเตอรี่ซื้อแล้ว
หาเพิ่นได้รางวัลที่หนึ่งนะพ่อเจ้า
อ๋อเป็นชุดรางวัลที่หนึ่ง
ครับ
อืม
ปูให้ถามเนี่ยถ้าแม่นถือรางวัลที่หนึ่งปูสิสิกว่า
ซื้อไปยัง
ไม่ใช่ที่สร้างต่อเลยแม่นบ่
ว่ามันแปดสิบแปดแล้วไม่จะไกลมือสิที่ว่าวันนี้จ้ะ
โอ้
ไม่มือที่เมียบ้านล่ะ
ว่า ว่าแม่นปูสิซื้อไปใส่เงินแล้วกัน
บ่
โอ้สิสร้างวัด
เอาสิสร้างต่อพี่น้องปูสร้างต่อ
มาหลายแต่ปูรางวัลที่หนึ่งอัน
บ่
ซื้อตัวใดล่ะแน่ปูนี่
บ่แม่นซื้อเลขมันมันล็อกไว้ดุนก็ซื้อหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
อืมมาเบิ่งชุดรางวัลที่หนึ่งปูค่ะพี่น้อง
แปดตัว
เพิ่นเพิ่นซื้อไปแล้วพี่น้อง
เพราะอันเอาน้ำเพิ่นนอนโอเค
สา
เดี๋ยวขอดูหน่อยครับปู่
ค่ะไม่ เอฟ ซี เบิ่งชุดรางวัลที่หนึ่งของปูนะเด้อค่ะ
ให้ปูถือไว้ไว้เด้อพี่น้องเด้อปูจะได้สร้างแล้วเร็วๆเพิ่นกำลังสร้างวัด
ค่ะปูเพิ่นมีเลขชุดรางวัลที่หนึ่งค่ะ
ครับ
ให้เพิ่นถึงแล้วทีนึง
ปู อันนี้เลขของปู เน้นตัวไหนครับปู
นี่ สี่สองตัวนี่แหละ
ไหน
หนึ่งสี่สาม
สี่
แต่ว่าชุดนี้กันไว้เลย
สาม
กันบ่ต้องขาดทุนถ้าเผื่อออกทั้งใจก็ได้นี่เท่านี้เลย
เลขปู่มีเท่านี้
มีเท่านี้
โอ
ขอขึ้น้ไหนก็มีเท่านี้
อ่ะ ครับผม
กูเรียกว่าเลขมันออกตัวเก้าสุริธรรมรู้ไรเขา
เลขมันออกตัวเก้า
อืม เออ
เอา เอา
เรียกมาตัวเก่าพี่น้องเรา
จ้ะ
ซื้อคูณไว้
ครับ
มันเราซื้อพันหนึ่งคูณสักร้อยเดียวก็พอราคาจะใจใหญ่เนาะ
อืม
ก็กันไว้มันกันไว้มันมันต้องไม่ต้องกุ้มใจ
ครับผม นี่นะครับเลขปูนะครับเนาะ ครับก็มีที่เน้นๆก็มีสี่สามสามกับห้าเก้าหนึ่งเนาะปูเนาะที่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 เน้นคือสองตัวนี้นะครับเนาะ
อืม
ครับผม
สี่สามสามหาเก้าหนึ่งตัวเน้นเพิ่นจี
อ่า
นี่ มันเขาให้กันเพราะมันอะไร ไหม เก้าหนึ่ง
เก้าหนึ่ง
ครับ
เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ด
เจ็ดหนึ่ง
เป็นตัวกัน เป็นตัวกัน
ทั้งสองตัวนะกัน
เป็นตัวกันพี่น้อง
อื
เพิ่นจะเบาค่อยพี่น้อง
ม
เอฟ ซี เพราะว่าแอดเองต้องเสียงดังจังเลย
สุดรางวัลที่หนึ่ง
ครับโอ้
เสียงดังไรกับที่เราห้องเพิ่นได้พี่น้องบ่ได้
อืม
แต่ย่ายเห็นทั้งนี้ทั้งเห็นจังเดียว
ต้องค่อยๆบอกค่อยๆจาครับผม
โอ้ครับผม
จะเป็นตัวกันพี่น้อง
จังไหนครับปู่
เขาถือหกแสนฝากไว้ปู หกหมื่น
โอ้เอ๊ะ
บาทมันอยู่ดีถ้าผู้ชายโยกันมันจักมันคิดว่าใจ
ครับคือเขาถูกหกแสนเขาส่งมาทำบุญกับปู่หกหมื่น
เขามีเขามีอู่รถ
ครับ
เขามีพวกกาย
อืม
กิจการใหญ่ๆนะ
เขาถือหกหกแสน ป้าเขาก็ถือหลายแถวปู
มันบอลผู้เดียวมันมี
หลายคน
คนนั้นเป็นทีมงานเขาพวก พวกผมอูนั่นอูนี่รถนะพวก
อ
เขาหมดตัวหมืดเลย
มเขาก็มาเอาเลขกับปู่นี่แหละครับปู่
อ่า
อืมน่านี่นะมาปลูกโพแล้วนะ
ถูกหกแสนนู่นแหละครับปู่
ไม่ใช่คนเดียว
ครับผม
หลายคน
ทีมเขา
รวมๆกัน
อื
รวมกัน
อ
มเขาก็มาถวายปืู
ม ครับอันนี้ก็เป็นแนวทางนะครับปู่เมืองเก่า
ถ้าถ้าว่าปูได้สามหมื่นไม่ได้เสร็จเลย
นี่ครับผมที่ชมที่ตัวเลขแนวทางของหลวงปู่
เอา <laughs> ปูไปเฮ็ดหยังค่ะ
เอากันจังซี่จังซี่จังซี่
เมืองเก่า ที่วัดหนึ่งกันยา
โอ
ปูปูคนละร้อยสองร้อยมันก็
้
ตัวเลข
ครับอันนี้ก็เป็นแนวทางของปู่เมืองเก่านะครับนะพ่อแม่พี่น้องนะครับ ลองพิจารณาดูนะครับผมอันนี้ก็ <laughs> ปู่ก็ไม่ไม่ไม่ค่อยได้ยินนะครับผม นะครับเพราะว่าปู่ก็แก่มากแล้วนะครับเนาะแต่ว่า เอฟ ซี จากต่างจังหวัดก็ถูกกันเยอะนะครับถูกรวมๆกันนี่หกแสนนะครับเนาะครับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ